ถ้าผมเฮ็ดหญ้านะครับไร่หนึ่งผมตกประมาณสามตัน
ครับ
ครับผมราคาตันละห้าพัน
ครับ
สามตันกับประมาณหมื่นห้าต่อสี่สิบห้าวัน
ครับ
ปีหนึ่งตีไปหยาบๆเลยกะหกรอบ
ครับ
หกรอบคูณหมื่นห้าก็ตกประมาณเก้าหมื่น
ครับ
ต่อปีครับผม
อืม
ต่อไร่
ครับ
ครับผมอ่าถ้าเปรียบเทียบกับเฮ็ดนาผมผมบ่ได้ปานนั้นครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอสิรินธรครับจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมแปลงหญ้าไนนะครับ ของเสี่ยหรั่งครับพ่อแม่พี่น้องครับประมาณห้าสิบไร่ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิมาบอกเคล็ดลับนะครับ วิธีการปลูกดูแลนะครับ ไปถึงการอัดแห้งครับพ่อแม่พี่น้องครับครบวงจรอีหลีนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเสี่ยหรั่งนำกันครับไปกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่รุธครับ
สวัสดีครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมคุณหลังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
คือเปลี่ยนไปหลายแต่ครับมื้อนี้
<laughs> ครับขยายเพิ่ม
อืม
แล้วก็ที่เห็นนี่กำลังสิจะส่งลูกค้าครับ
ครับ
ลูกค้าสั่งมาสามไอ้สามร้อยโล
สามร้อยโล
ครับผม
สามร้อยโลนี่เต็มรถขนาดนี้บ่
หลายหลายครับเพราะว่ามันแก่
อ๋อ
แก่อายุดีครับแท่งราก
ครับผม
เริ่มแท่งรากเลยส่งลูกค้า
เห็นเกือบเต็มรถอ่าประมาณนี้คือสามร้อยโลแค่นั้น
สามร้อยโลแค่นั้นครับ
สามร้อยโลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเกือบเต็มรถครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับผม มีแต่ตืม
มีแต่เติมแม่นบ่
<laughs> ครับผม
นะครับปีที่แล้วคลิปก่อนเนาะคลิปก่อนนี่มานี่คุณลังเพิ่นได้ขยายในแปลงหน้าเพิ่นสิบสี่ไร่
ครับผม ครับ
ตอนนี้จักไร่ตอนนี้
ตอนนี้รวมๆสี่สิบกว่าไร่ครับตอนนี้ที่ปลูกเต็มเต็มพื้นที่ตอนนี้
อืม
ครับผม
คือได้ขยายรวดเร็วแท้
อ่าตั้งแต่คลิปปีก่อนเนาะพี่รุดมาเยี่ยม
ครับ
หลังจากพี่รุดมาเยี่ยมนะลูกเพจพี่รุดนำสื่อหลายผมก็ฝากขอบคุณหลายๆครับ
อืม
<laughs> เอฟซี
อืม
พี่รุดน่ารักส่วนมากข้อยเห็นเจ้าในช่องบ่าวรุดจังซี่นะครับ
อ๋อ
เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็สั่งงานกระสอบ
ครับ
เพิ่นสั่งงานกระสอบหน้าแปลงเพิ่นก็สั่งหลายครับบารืมีอ้ายซ้ายครับขอบคุณหลายๆครับ
อ ม ครับผมโอ้ยินดีน้ำเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บ่าวบ่าวรุดสีเกตครับช่องดีมาตรฐานครับ
ครับบ่ได้เอิ้นเพิ่นลังลังคือเก่านะครับต้องเอิ้นเสียลังเอาโซ่เบิ่งโซ่เบิ่งในค้อนแหม
โอ้เหรอครับ
เออในค้อนจักบาทนั่นสิบบาทพุ่นมันนั่น
บ่บ่ถึงนั่นหรอก
โอ้ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นเพิ่นกิจการเพิ่นรุ่งเรืองนะครับก็ยินดีน้ำเพิ่นนะครับจากสิบสี่ไร่ตอนนี้ประมาณเกือบห้าสิบไร่ครับแสดงว่าเกษตรกรเพิ่นเอาไปก็ตอบโจทย์ดีแม่นบ่
ตอบโจทย์ครับผมกล่าวเอาได้เลยซ้ำพี่รุธเห็นน่ะพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำท่วมขังก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็พื้นที่แล้งก็สามารถอดทนต่อความแห้งแล้งได้ครับหญ้าตัวนี้
อืม ครับ อืม
ถือว่าตอบโจทย์เกษตรกรสายฟาร์มได้เป็นอย่างดีครับพี่รุธครับ
ครับ โดยโดยรวมคิดว่า อ่าหญ้าตัวนี้น่ะเป็นจั่งใดจั่งเกษตรกรเพิ่นจั่งนิยมเอาไปปลูกโดยความคิดเจ้าของ
หนึ่งเลยปลูกง่ายครับ
ปลูกง่ายแม่นบ่
ปลูกติดง่าย
ครับ
ครับสองรอบตัดเร็วนี่เสน่ห์เลยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าวัน
อืม
สามารถตัดให้วัวให้ควายได้
ครับ
ครับสามเขาเริ่มจากน้อยเขาสามารถขยายได้เร็ว
ครับ
เริ่มจากสองงานสามงานเริ่มเริ่มจากไร่หนึ่ง ไร่ละห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลต่อไร่อัตราปลูก
อืม ครับ
อ่าสี่สิบมื้อเขาขยายได้เร็ว
อ๋อตัวนี้
ครับ อ่า
ครับ
ละละจุดสำคัญเลยที่มีงานงานงานวิจัยของศูนย์อาหารพืชชัยนาท
ครับ
โปรตีนสูงครับหญ้าใน
อืมหญ้าไนนี่
ในรอบตัดสามสิบวัน สิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ถือว่าโปรตีนเป็นหญ้าที่โปรตีนสูง
แม่นครับพี่
รอบตัดก็ไว
รอบตัดก็ไว
ขยายพันธุ์ง่าย
ไอ้มัน
อ่าทนน้ำทนแล้ง
ครับ
เฮ็ด
และ
ให้เกษตรกรนี่คือตอบโจทย์บอกง่าย
ใช่ครับ และอีกอย่างก็คือ ต่อหน่วยพื้นที่ปลูกได้เยอะ สามถึงสี่ ตันต่อไร่
ๆโอ้
ครับนี่ซ้ำพิรุธเห็นนะครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับสามถึง
ครับ หนาตึ๊บครับ
สามถึงสี่ตันต่อไร่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวต้องย้อนไปว่าแต่กี้เนาะแต่กี้ก่อนก่อนที่ผมมาเยี่ยม
ครับ
อ่ารอบที่แล้วนะครับแต่คุณลังนี่เริ่มต้นจากไรก่อนตอนนั้นที่ว่าสสองงานหรือ
ครับ สองงานลงที่แรกล่ะก็ขยายเป็นสิบห้าไร่ครับ
อืม
ครับตอนพี่รุธมากำลังขยายเต็มสิบห้าไร่
อืม
ตอนพี่รุธมาเยี่ยมปีกายนี่เนาะ
ครับ ครับเพราะว่า อ่าคลิปนั้นคือเฮาคุยกันว่าเป็นหยังจังเริ่มเปลี่ยนมาเอ้าหลายๆคนอาจจะ อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปก่อนแล้วเป็นหยังอ่าคุณลังจัง
ครับ
คิดว่าเอ้ย เซาเฮ็ดหน้าเขาและล่ะขนาดหน้าเจ้าของนี่เฮ็ดหน้าปังได้
ครับ
อ่ะ เป็นหยังตอนนั้น
ก็ ก็คือเกษตรกรเนี่ยครับเกษตรกร สั่งเฮาหลาย
ครับ
อ่า สั่งจากทั่วสารทิศ
ครับ
ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ครับ
ผมส่งแฟลชทั่วประเทศ
อืมครับ
อ่าตัวนี้ก็เลยเป็นแรงแรงให้เฮาว่าเฮาต้องขยาย
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าช่วงหนึ่งเฮายังวิ่งเอา ของหมู่มาขาย
อืม
เลือกเลือกที่งามๆนะครับ
ครับ
ก็ว่าเออเฮา
เลือกที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้า
ครับ ครับ
ครับ
อ่าเฮาก็เลยขยายเต็มเลยเพื่อรองรับความต้องการของตลาดครับพี่
ครับผม
อ่าเพื่อเฮาจะบ่ได้แล่นหน้าแล่นหลัง
อ๋อก็คือส่วนหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ความต้องการของของลูกค้าของเกษตรกรนี่มีหลายเฮ็ดให้เราขยายอีกส่วนหนึ่งก็มองว่า
แม่นครับพี่ แม่นครับ
เฮ็ดนาเนี่ย มันบ่ได้เท่านี้ดอก
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นเรื่องจริง
เรื่องจริงแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดนานี่ตีไปไร่หนึ่งนี่คือสี่ร้อยโลห้าร้อยโลเนี่ยกิโลละสิบบาทก็
ครับ
ก็สี่ห้าพันเนาะ
แม่นเฮ็ดหญ้านะครับไร่หนึ่งผมตกประมาณสามตัน
ครับ
ครับผมราคา ตันละห้าพัน
ครับ
สามตันกับประมาณหมื่นห้าต่อสี่สิบห้าวัน
ครับ
ปีหนึ่งตีไปหยาบๆเลยกะ หกรอบ
ครับ
หกรอบคูณหมื่นห้าก็ตกประมาณเก้าหมื่น
ครับ
ต่อปีครับผม
อืม
ต่อไร่
ครับ
ครับผมอ่าถ้าเปรียบเทียบกับเฮ็ดนาผมผมบ่ได้ปานนั้นครับ
ครับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องครับแปลงหญ้าเพิ่นเด้อครับ เขียวครับกำลังออกดอกนะครับเดี๋ยวผมสิถามเสี่ยลังเพิ่นนะครับต้องเอิ้นเพิ่นเสี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเสี่ยลังว่าเป็นจังไดคันเอาไปปลูกเนี่ยต้องเอาแบบใดอ่าครับครับเสี่ยครับเสี่ยเอาไปปลูกนี่ผมต้องเลือกแบบใดเนาะนี่
ปลูกนี่ผมจะจะคัดไว้ตั้งหากเลยนะครับเพื่องานส่งทั่วประเทศครับ
อ๋อ ครับผม
ผมจะเลือกใส่กล้าพันธุ์รุ่นสองเดือนกว่าเลยนะครับ
อ๋อ
ที่ผมจงไว้หลายๆนี่ ที่ออกดอกเป็นทิวนี่ครับ
ครับ
อ่า สังเกตง่ายๆเลยกล้าพันธุ์ที่แก่นี่มันจะออกดอกครับมันจะมันจะเป็นลักษณะจังซี่ครับ
ครับผม นี่นี่นี่เด้อนี่เด้อ
ที่ที่ผมส่งทั่วประเทศนะครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ครับ รุ่นนี้เลยครับนี่
เอ้ย
รุ่นนี้เลย รุ่นออกดอกตามขอบป่องเลยนะครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าพี่รถจะ
ตัวนี้คือคือเฮาเอาไปปลูก
แม่นครับ
คือต้นอ่าต้นเอาไปปลูกบัดนี้จักมื้อเฮาจังสิพอกินเนาะตัดให้งัวให้หยังกินนี่เฮาใส่จักมื้อเนาะ
แม่นครับ แค่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ามื้อครับซ้ำซ้ำตัดกิน
ต้นนั้นคือ ตัดกินแต่ว่าขันเป็นแม่พะเอ่อขันว่าเป็นท่อนพันธุ์ท่อนหยังนี่ก็คือสี่สิบห้าถึงหกสิบแม่นบ่
ครับผม แม่นครับ แต่ว่างานกระสอบงานเดินทางไกลนี่ ผมจะเลือกแบบแก่ๆจังซี้เลยนะครับ มันจะทำง่ายครับ
อ๋อ
เวลาอยู่ในกระสอบมันก็แตกตาแทงหลากล่อบ่บ่มีปัญหาเน่าเสียครับ
อ๋อ ครับผม
อ่า จุดแข็งของงานกระสอบของผม
ครับผม
ที่ส่งทั่วประเทศนี่ครับ
ครับบัดนี้คันเอาไปนี่การปลูกนี่เฮาต้องไปปลูกจั่งใดเสียหลายๆคนนี่บ่อ่าบ่เคยเห็นบ่เคยเบิ่งวิธีการปลูก
ครับ
สิแนะนำจั่งใดน้อ
ง่ายๆเลยก็คือไถไถไถเตรียมดินเนาะ
ครับ
ไถเตรียมดินแล้วก็ปั้นเลนปั้นตมคือจั่งเฮาสิหว่านข้าวนอ
อ๋อ
น้ำท่วมหลังเท้า
ครับผม
อ่าลักษณะน้ำเฟื่อๆนะครับ
คลุกคลิกคลุกคลิก
ครับคุกคิกคุกคิกน้ำท่วมหลังเท้า
ครับ
แล้วก็โรยท่อนพันธุ์
ครับ
โรยให้ทั่วท่อนพันธุ์ในอัตราส่วนห้าถึงหกร้อยกิโลต่อไร่
อื
อ่า
ม
ครับผมแล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี กิ้ง
ครับ
แค่นั้นครับห้าถึงเจ็ดมื้อนี่ให้น้ำมันลดไปเองแห่งดีครับ
อ๋อ
แค่นี้กล้าพันธุ์ก็ติดแล้วครับ ผมรับประกันเลย
ครับ
อ่า ติดง่ายครับ
บัดนี้ช่วง ช่วงไหนเป็นเป็นแบบอ่าช่วงที่เราควรเพาะปลูกที่สุด
ช่วงพายุเข้านี่เลยครับ
อ๋อช่วงต้นฝนนี่ล่ะ
ช่วงพายุเข้านี่ พายุเข้านี่ หรือว่ามีฝนช่วงที่ฝนห่ำนี่ มันจะบ่ค่อยแดด แดดจะบ่แห้ง
ครับ
อ่า มันจะติดง่าย
อ
ครับ แล้วก็น้ำมันก็ส่ำเรารดน้ำตลอดเนาะน้ำจาก
ืม ครับ
อ่า ฝนเราธรรมชาติครับ
น้ำจากฝนเนาะ ตกคอยตกแห้งนี่ล่ะ
แม่น
อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ท่อนพันธุ์วิธีการปลูกก็บ่ยากครับไถแบบหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวข้าวนอหว่านกาเฮานี่ล่ะนะครับแล้วเพิ่นก็ว่า
ครับผม ท่อนพันธุ์ ครับ
อ่าแล้วก็ว่าเอาท่อนพันธุ์ลงนะครับแล้วก็กิ่งด้วย พี วี ซี บัดหลายคนใส่รถปั่นตีนี่เป็นจังได
อ่า ในกรณีแห้งผมก็เคยเห็นเขาเฮ็ดอยู่นะ
ครับ
ไถแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ลงแล้วเอาโรตารี่ปั่น
อืมครับผม
แต่ว่าเราก็ต้องมั่นใจว่ามันจะมีน้ำจากฟากฟ้ามาลด
อ๋อ
หรือว่าเราลดเขาจั่งซี้นะ อ่า ตัวนี้มันก็เป็นปัจจัย
ครับ
อื่นที่แทรกมา
ครับผม
แต่คันชัวร์ก็คือตีตมเลยนี่สบายเลยครับ
ตีตมแล้วก็บ่ต้องกดแห้ง
บ่ต้องกดแรงครับเอาแค่เปียกตมเปียกน้ำนี่พอ
ครับ คันเอาไปตีขนาดนั้นย่านท่อนพันธุ์เฮาจมไปเลิกโพด
ถูกครับ
อาจจะเน่าอาจจะหยังได้นะครับ
มันนั่นแท่งขึ้นครับแม่นครับ ครับผม
อืมอันนี้คือคำแนะนำนะครับจากเสี่ยหลังนะครับผู้มีประสบการณ์แล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอู้ขยายถอดหาสิบไร่ครับ
ครับผม ครับ
อันนี้คืออ่าวิธีการปลูกหลายๆคนบ้านนี้คันปลูกหลายงัวกินบ่ทัน
อา
เฮาเฮ็ดจั่งใดบ้านนี้
ผมกำลังทดสอบนะครับ อัด อัดก้อนนะครับพี่
ครับ
อัดก้อนโดยใช้ อ่า เครื่องอัดฟางเราธรรมดานี่ล่ะ
อืมครับ
เราตากไว้ห้าแดด
หาแดด
ครับ ทดสอบให้วัวควายเจ้าของกิน กินดีครับพี่
อ๋อก็ถือว่ากินดี
ครับ ครับผม
ครับผมบัดนี้คันคันคันเทียบใส่กินกับฟางเฮาเด้
ฮ้วยผมเคยอ่านเจออยู่คอลัมน์เขาว่า
อยาก
ค่าโปรตีนเทียบเท่าฟางสี่ก้อนพู้นเดะ
อืมหญ้าก็หญ้าก้อนหนึ่งโปรตีนทอ
อ่า หญ้าอัดก้อน ครับ ฟางสี่ก้อน
เฟืองสี่ก้อน
ครับผม
นะครับอันอันนี้คือคุณสมบัติเพิ่น
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับเพิ่นว่ากินดีอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมสิได้เอาไปไปลองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสิเอาไปลองว่าหญ้าในนะครับเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็มีการมีการอ่าอัดก้อนนะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับผม ครับครับ
เฮามีการอัดก้อนนะครับเพิ่นตากแดดเดี๋ยวเพิ่นสิเอารถมาอัดก้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็สิเบิ่งวิธีการอัดก้อนเพิ่นนะครับหลังจากที่อัดก้อนนะครับมันก็สิไปให้งัวกินนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อ่าสมมติว่าผมนี่อยากปลูกแต่ว่าผมมีพื้นที่อยู่ประมาณจักห้าไร่ผมสิเริ่มต้นจั่งใด
อ่า ผม ผม ผมมีเกร็ดความรู้มาฝากสำหรับมือใหม่เนาะครับ
ครับผม
อ่า เรา สมมุติว่าเรา เราจะเริ่มนี่ เราบ่ต้องเริ่ม หมายถึงว่าเราบ่ต้องเริ่มทั้งห้าไร่ทีเดียวก็ได้ เพื่อเป็นการ save ต้นทุนการผลิตเนาะ
อืม
ไร่หนึ่ง ตกห้าร้อยกิโลต่อไร่อัตราการปลูกเนาะ
ครับ
ตีเป็นเงินก็สองพันห้าละเห็นแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าสองพันห้าเฉพาะมารับหน้าสวนนี่สองพันห้าแล้วนี่คือต้นทุนของกล้าพันธุ์
ครับ
อ่าเฮาเริ่มจากหน่อยไปหลายครับพี่รุธ
ครับอืม
เฮาเริ่มจากอาจจะปลูกไร่หนึ่งก่อน
ครับ
ในสี่สิบห้ามื้อพี่รุธก็เอาตัวไร่หนึ่งเนี่ยไปขยายเด็กเป็นสองไร่สามไร่ผลครับครับ
อ๋อ
วิธีนี้จะประหยัดต้นทุนเฮาครับ
ครับผม
หรือว่าอย่างเช่นเกษตรกรหรือว่าลูกค้าที่อยู่ทางไกล
อืมครับ
เขาสนใจ
ครับ
อย่างเช่นพะเยาเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนจังซี่
ครับ
โอ้อยากปลูกเด้เห็นใน TikTok เพิ่นเห็นในนี่เพิ่นเฮ็ดจังไดผมผมมีผมผมมีสูตรแนะนำ
ครับ ครับ
อ่าว่าว่างานกระสอบนี่ก็สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ดีมากๆครับ
อืมครับผม
อ่าสิบกระสอบสามารถปลูกได้ในพื้นที่หนึ่งงาน
ครับ
อ่าอ่าคำนวณค่าใช้จ่ายก็คือ สองพันแปด
ครับ
สองร้อยแปดสิบ โอนจ่ายเนาะ
ครับ
อ่าผมสิเปรียบเทียบให้ฟัง
ครับ
ถ้าเฮามีทุนมาหน่อยกะยี่สิบกระสอบปลูกได้ครึ่งไร่
ครับ
อ่างานกระสอบเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ
อืม
ในสี่สิบห้าวันสมมติว่าหนึ่งงานนี่สิบกระสอบนี่
ครับ
เราสามารถขยายได้เป็นไร่
อืม
ครับ สองงานซึ่งปลูกได้ครึ่งไร่นี่ในสี่สิบห้ามื้อนี่เฮาขยายได้เป็นสองไร่ครับจากประสบการณ์ตรงของผม
ครับ อืม จากประสบการณ์เนาะเพราะว่ากว่าจะได้มาหาสิบไร่นี่บ่ได้
ครับผม ครับ
บ่ได้ซื้อท่อนพันธุ์มาเลยเด้
บ่ครับลง
ผมมาตอนแรก
ลงที่แรกจากสองงานสามงานคือกันครับประมาณนี้ครับ
สองงาน อ่านี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับสองงานสามงาน
อ่า บางบางคนเข้าใจว่ามีหาอะไรโอ้ผมอยากปลูกว่าเด้แต่ว่าต้นทุนมันคือสูงแต่บ่จำเป็นครับ
อืม ครับ
บ่จำเป็น
ครับ
เฮาเอาตัวก็เฮากล้าช่ำไว้นี่ล่ะไปขยายครับ
อืมครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเฮามีทุนเทื่อเดียวโปะก็บ่ผิดเด้ครับ <laughs> ผมก็ยินดีเสิร์ฟทันทีเลย
ครับแม่นนะ ครับผม
เออครับผม
แต่ว่าการปลูกหญ้านี่นอกจากท่อนพันธุ์เราต้องคำนวณถึงคำนึงถึงพวกน้ำนำเนาะ
ถูกครับ
จะมาปลูก
ฤดูการเพาะปลูกสำคัญ
อื
นี่หน้าฝนพฤษภามิถุนายนฝนเริ่มลงแล้วเฮาไถเตรียมดินปลูกช่วงนี้จะปลูกติดง่ายครับพี่
ม ครับ อืม
ครับ
ครับ อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่นที่คำนึงถึงเลยก็ต้องเพราะว่าพืชเนาะเพิ่นใส่น้ำเป็นหลัก
ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็แล้วก็ต่อมาก็การดูแลนะครับ
ครับผม
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผลผลิตเร็วนะครับก็มีการใส่ปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ย
คอกปุ๋ยคอกเสริมอาหารธาตุหลักธาตุรองเนาะครับเนาะปุ๋ยเคมี
ครับผม อืม ครับ
ตากระต่ายเฮานี่ล่ะสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
บัดนี้เว้าถึงว่าการเลี้ยงงัวของเราเนี่ยคันเราได้มากินหญ้าแบบนี้ลดต้นทุนไปหลายบ่
โอ้บ่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ
การบริหารจัดการแปลงหญ้านี่คือหัวใจหลักการทำฟาร์มนะพี่โรจน์
อืม
คืออาหารเฮาบ่ได้ซื้ออ่ะ
ครับผม
อ่าเฮานี่อาหารของเฮากับไปซื้อหมู่นี่มันต่างกันเด้
ครับ
อ่าไล่ตั้งแต่ฟางเวลาเป็นต้นไป
อ๋อ ม ครับ
อ่า อันนี้เราบ่ได้ซื้อมันก็บ่ต้องมันก็บ่มีค่าอาหารเพิ่มเนาะพี่เนาะ
ครับ บ่มีค่าอาหารเนาะ
ใช่
ถึง อ่า ราคางัวสิแปรผันปานใดเราก็อยู่ได้
เราอยู่ได้ เราอยู่ได้เพราะว่าเราบ่ได้วิ่งตามค่าค่าต้นทุนการผลิตเนาะ
ครับ ครับผม
อ่า
อันนี้ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดี
ครับผม เป็นแนวคิดนะครับแล้วแล้วหญ้าไนเนี่ยคือคือคือผมได้เกริ่นข้างต้นว่าค่าโปรตีนสูงครับ
ครับ
จากงานวิจัยของศูนย์อาหารพืชชัยนาท
ครับผม
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าคุณหรั่งนะครับก็ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับสูงเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงการเป็นอยู่เพิ่นนี่ดีขึ้นหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ดีขึ้นหลายแล้วก็ อ่า หญ้าแปลงหญ้าไนนะครับ จาก สิบสี่ สิบห้า ไร่ตอนนี้เกือบ ห้าสิบ ไร่นะครับภายใน
ครับ
หนึ่ง ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จค่อนข้างหลายครับ คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมชม
โอ้ยินดียินดีครับ
อ่า พิกัด พิกัดเฮาอยู่ไส
พิกัดบ้านคำก้อมตำบลฝางคำ
ครับ
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลครับ
ครับ อันนี้คืออ่า
อ่า
ฝากเบอร์แหน่ฝากเบอร์
ศูนย์หกสามเก้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าสามเจ็ดครับ
ครับ ผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานเนาะ
ยินดีเลยครับมามาหลายคณะแล้วล่ะคณะครูเขาก็มาเบิ่งอยู่ครับ
มา ครับมา ครับมาศึกษาดูงาน มาเยี่ยมมาชมนะครับมา
ครับ ครับผม
ขอแบ่งพันธุ์หญ้านะครับ
ครับ
ไปปลูกนะครับ หรือว่าสอบถามเรื่อง อ่า การเฮ็ดแห้งเป็นจั่งใดแหน่
ครับยินดีครับยินดีแลกเปลี่ยนความรู้ครับ
นะครับ อยู่นี่เพิ่นก็ยินดี ยินดีให้ความแนะนำให้ความรู้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ขอขอบคุณคุณหรั่งครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ